คอนเทนต์ในวันนี้ของเราคือจะไปพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าช่องเรามันก็จะแนวๆมีความลึกลับอยู่ใช่ไหมสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติก็คือเรื่องของเหตุการณ์เรือดำน้ำไททันที่มีคนหยิบตอนหนึ่งใน The Simpsons เนี่ยมา relate กับเหตุการณ์จริงของเรือดำน้ำว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็ The Simpsons ได้ทำนายอนาคตไว้อีกแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เหมือนมาเล่าให้ฟังว่าแบบว่าซิมสันในตอนนี้มีเนื้อหายังไงแล้วมัน relate ยังไงกับความเป็นจริงเท่านั้นนะแต่ว่าไอ้ที่บอกว่า The Simpsons เนี่ยทำนายอนาคตไว้มันมันมีตอนไหนบ้างแล้วเขาบอกเออมันเยอะมากเยอะมากนะผมก็เลยไปไล่ๆดูแล้วก็สรุปเหตุการณ์คร่าวๆแล้วกันที่มัน relate กับความคล้ายคลึงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะว่ามันมีตอนไหนบ้างจริงๆมันมีเยอะมากเลยแต่ว่าคลิปนี้ผมหยิบมาประมาณสัก ห้าหก ตอนมามาบอกทุกคนว่าอ่ะเหตุการณ์จริงมันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะรวมถึงแน่นอนว่าผมรู้ว่าชาวแก๊งช่องเราก็จะแบบมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นเพราะว่าผมก็จะตั้งคำถามบ่อยๆว่าทำไมเหตุการณ์นี้มันถึงเป็นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยเพื่อให้เกิดการสื่อสารแล้วก็พัฒนา logic ทางความคิดให้ให้เรามีการคิดวิเคราะห์ในเหตุการณ์แล้วก็มีสติในการเสพคอนเทนต์อะทำนองนั้นอะไรประมาณนั้นซึ่งผมก็ไป research หาข้อมูลทางฝั่งของคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการ relate ใน The Simpsons นะว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างที่อ่ะมันเกี่ยวข้องอาจจะบังเอิญหรืออะไรเงี้ยผมก็ไปรับฟังมุมมองของคนที่เขาไม่เชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการทำนายอนาคตได้หรอกมันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ผมก็หาข้อมูลพวกนี้มาสรุปด้วยว่าทำไม The Simpsons มีความบังเอิญมากๆถึงแม้แบบบางตอนจะบังเอิญจนน่าขนลุกนะมันมีตอนไหนบ้างแล้วทำไมบังเอิญได้ขนาดนั้นวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องของพวกนี้กันด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเข้าคอนเทนต์เลยละกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจริงๆคอนเทนต์เนี้ยผมอยากจะให้มันอยู่ใน Creepy Case ซึ่งมันน่าจะนานเกินไปกว่าที่ทุกคนจะสนใจคอนเทนต์นี้นี่แหละเพราะว่าวันนี้มันลงวันจันทร์ใช่ไหมมันน่าจะกินเวลาไปเกือบแบบเกือบอาทิตย์อะกว่าจะลงวันศุกร์เพราะ Creepy Case จะลงวันศุกร์ใช่ไหมผมก็เลยอ่ะขออนุญาตเรื่องของซิมสันแล้วก็เหตุการณ์ของเรือไททันเนี่ยที่หยิบมาเป็นส่วนประกอบเฉยๆแล้วกันนะไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องของเรือไททันแบบตรงๆเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็อาจจะไปอยู่ในคอนเทนต์ Creepy Case ในสักตอนหนึ่งเออแต่ขอรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับเกี่ยวกับเรือไททันนะจากที่ผมไปอ่านมาเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่า เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกบนโลกที่จะต้องกู้ภัยกู้ชีพสามัญชนมนุษย์ปกติแบบแบบมนุษย์นักท่องเที่ยวสำรวจอะไรเงี้ยที่ลงไปใต้ทะเลลึกขนาดนี้ในการแบบช่วยชีวิตขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนนี้จะมีเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยกับนักดำน้ำหรืออะไรต่างๆใช่ไหมแต่นี่คือมันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ลงไปข้างล่างแล้วต้องกู้ชีพขึ้นมา เหมือนเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์แรกบนโลกไม่ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่แบบคนปกติเนี่ยจ่ายเงินเพื่อดำน้ำลงไปสำรวจอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็ด้วยจำนวนที่ประมาณห้าคนใช่ไหมคือก็มีผู้เชี่ยวชาญพูดถึงเรื่องการแบบอ่ะความน่ากลัวคือใต้ทะเลก็คือแรงกดดันน้ำใช่ไหมผมก็ผมก็พยายามหาข้อมูลว่ามันลึกลงไปประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรซึ่ง สามจุดแปด กิโลเมตรคือมันลึกมากถ้าเทียบกับบนพื้นโลกความเป็นจริงประมาณเซ็นทรัลลาดพร้าวไปจนถึงแบบแถวแถวสะพานควายมั้งคือมันมันไกลมากนะมันไกลมากแต่แต่นี่คือดิ่งลงล่างแล้วผมก็เริ่มไป research หาข้อมูลว่าในความลึกที่ประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรเนี่ยมันตีเป็นแรงกดดันน้ำเท่าไหร่ก็ได้ตัวเลขมาประมาณนึงเขาเขียนว่า สี่ร้อย เอ ที เอ็ม หรือสักอย่างนึงผมขึ้นข้อมูลให้ดูนะประมาณนี้แล้วผมก็ไป research อีกทีหนึ่งว่าไอ้มวลแรงกดดันน้ำที่ค่าเลขนี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับอะไรในความเป็นจริงที่แบบอธิบายให้คนเข้าใจง่ายคือจาก research เนี่ยเขาบอกว่ามันเทียบเท่ากับรถเก๋งสี่สิบคันที่กดทับบนร่างกายของเราในความลึกที่ สามจุดแปด กิโลเมตรใต้พื้นทะเลนะคือคือมันหนักมากแล้วผมก็นึกว่าอ่ะสมสมมุติว่าเจอแล้วจะจะช่วยยังไงวะคือถ้าเจาะแรงกดดันน้ำขนาดนี้คือยังไงก็ก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะฉะนั้นคือก็ต้องช่วยขึ้นมาบนบกก่อนใช่ไหมช่วยขึ้นมาบนบกก่อนแล้วก็หาทางเจาะหาทางเปิดประตูอีกรอบหนึ่งด้วยซึ่งมันแบบหลายกระบวนการมากๆแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยอันนี้ตอนที่ผมอ่านคลิปคือเขาเจอนะเออเขาเจอซากแล้วนะแต่ว่าน่าจะยังไม่เจอแบบครบชิ้นส่วนเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยในกระบวนการการหาคือยังหาไม่เจอแล้วถ้าเจอก็ต้องเอาขึ้นมาอีกแล้วก็หาวิธีคือตามข่าวแล้วมันแบบมันหดหู่มากมันมันแบบคือทุกคนรู้อะว่าว่ามีโอกาสน้อยมากที่พวกเขาจะรอดใช่ไหมแต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับเคสนี้ด้วยนะครับโอเคอ่ะเรากลับมาที่เรื่องของซิมสันเนาะ The Simpsons ครับ The Simpsons ผู้คนน่าจะรู้จักอยู่แล้วมั้งน่าจะเคยเห็นมันผ่านมาแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยดูใช่ไหมคือ The Simpsons นะเป็นการ์ตูนที่เอาแบบจุดขายไม่ไม่เรียกว่าจุดขายไม่ได้เลยเพราะว่าผู้เขียนผู้สร้างเขาไม่ได้แต่งตั้งว่าตัวเองเป็นการ์ตูนทำนายอนาคตอะเอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่ยกย่องให้เป็นการ์ตูนแห่งการทำนายอนาคตแล้วกันแต่ว่าไม่ไม่ได้ออกมาจากปาก creator นะไม่ได้ออกมาจากผู้สร้างนะหลายเหตุการณ์ในการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกับความเป็นจริงหลายเหตุการณ์นะไม่ไม่ใช่ทั้งหมดซึ่งประวัติ The Simpsons เนี่ยเขายกให้เป็นการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่ที่มีเนื้อหาที่ไม่ไม่ใช่แบบเด็กดูอ่ะจะมีการเรื่องของความรุนแรงอะไรพวกนี้เข้ามาผสมเขาก็เลยยกว่าการ์ตูนเขาเป็นการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่นะแล้วก็สร้างโดย Matt Groening ครับซึ่งเผยแพร่ภายใต้บริษัท Fox Broadcasting Company ออกอากาศตอนแรกคือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบเก้า จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่มีซีรีส์ยาวนานที่สุดของประวัติศาสตร์วิทยุโทรทัศน์ของอเมริกาเลยก็ก็ว่าได้มันก็บอกกันนะว่ามีจำนวนตอนที่มันเยอะมากๆในการ์ตูนของฝั่งอเมริกานะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสร้างทะลุไปแล้วประมาณเกิน เจ็ดร้อย ตอนอ่ะคือคือเกิน เจ็ดร้อย ตอนไปแล้วและ The Simpsons เนี่ยเป็นการ์ตูนแนวเชิงแบบเสียดสีสังคมบางตอนเนี่ยตอกย้ำถึงฐานะครอบครัวแบบดั้งเดิมของอเมริกาอยู่ด้วยก็คือเสียดสีสังคมแล้วก็ในเชิงการใช้ชีวิตของครอบครัวในยุคยุคนั้นอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็นำเสนอเรื่องของความตระหนักทางสังคมแล้วก็ความเย้ยหยันถึงปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นแล้วมันบังเอิญเกิดขึ้นในอนาคตก็เลยมีการ relate กันว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้เคยทำนายใน The Simpsons ไว้แล้วอะไรทำนองนั้นนะซึ่งได้รับความนิยมและก็ได้รับคำชมจากผู้ชมและก็นักวิจารณ์ทั่วโลกด้วยนะแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยถูกเล่าผ่านครอบครัวที่ชื่อว่าซิมสันนั่นเองที่อาศัยอยู่ในเมืองสปริงฟิลด์นะครับสิ่งที่ทำให้ The Simpsons โด่งดังมาได้ไม่ใช่เพราะเรื่องการเสียดสีอาจจะมีส่วนแต่ว่าที่ซิมสันถูกพูดถึงเยอะมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งนานวันนานวันเข้าเกิดเหตุการณ์ที่มีเหตุการณ์สำคัญบนโลกเกิดขึ้นแล้วก็ไป relate กับบางตอนของ The Simpsons นะมันทำให้ The Simpsons เนี่ยถูกพูดถึงมากว่าเป็นการ์ตูนแห่งการทำนายอนาคตซึ่งเขาว่ากันว่าเหตุการณ์สำคัญบนโลกถูกทำนายผ่าน The Simpsons ไปแล้วบางตอนนะมันไม่ไม่ใช่ทั้งหมดนะโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนแล้วกันอ่ะประมาณ เจ็ด ตอนที่มันค่อนข้างที่จะสำคัญกับเหตุการณ์บนโลกประมาณหนึ่งแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันอย่างกว้างขวางนะคือตอนที่มีการทำนายเกี่ยวกับการเลือกตั้งของประธานาธิบดีของอเมริกานะคือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองในตอนที่ชื่อว่า Bart to the Future เนี่ยออกอากาศในปี สองพัน เนี่ยพูดถึงลิซ่าซิมสันที่เป็นลูกสาวคนกลางของครอบครัวซิมสันนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยลิซ่าซิมสันเนี่ยเหมือนจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีนะของอเมริกาอะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาคือลิซ่าซิมสันเนี่ยในในเนื้อเรื่องในการ์ตูนนะเธอต้องรับช่วงต่อจากการบริหารประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ปัญหาที่เธอได้รับหลังจากรับช่วงต่อของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของด้านการเงินการศึกษาการจัดสรรงบประมาณภาระหนี้สินของรัฐอะไรประมาณนี้ก็คือรับช่วงต่อมาจากโดนัลด์ทรัมป์และในปี สองพันสิบหก โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีจริงซึ่งมีการคาดคะเนว่า The Simpsons เนี่ยนำเสนอไว้ตั้งแต่ปี สองพัน แล้วเหมือนมีข้อมูลบอกว่า The Simpsons ถูกสร้างหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ลงสมัครพรรคเลือกตั้งรีพับลิกันแล้วอะไรเงี้ยเออผมหาข้อมูลผมผมก็ยังไม่เจอนะเออเจอเจอแต่คนคอมเมนต์บอกว่ามันออกมาหลังที่โดนัลด์ทรัมป์นี่แล้วแต่ว่าพอไปดูตอนที่ชื่อว่า Bart to the Future ใน The Simpsons เนี่ยก็ออกอากาศในปี สองพัน นะนะซึ่งผมไม่รู้ว่าความจริงเป็นไงเหมือนกันหรือว่ามีบางคลิปที่แบบว่าออกมาหลังที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วหรือเปล่าก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องของ The Simpsons กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นเป็นที่พูดถึงเยอะมากว่ามีการทำนายอนาคตเกิดขึ้นนะตอนต่อมาคือตอนทำนายเรื่องของกฎการควบคุมปืนหรือว่าการพกอาวุธกับสามัญชนทั่วไปนะคือในตอนที่ชื่อว่า The Cartwright Family เนี่ยออกอากาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับใน The Simpsons เนี่ยมีการนำเสนอถึงกฎหมายการครอบครองและก็ควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวดขึ้นจู่ๆก็เหมือนมีกฎหมายนี้เพิ่มขึ้นมาและเข้มงวดขึ้นต่อมาในปี สองพันสิบสาม ในโลกของความเป็นจริงนะเหตุการณ์ของความเป็นจริงคือมีการกราดยิงกันในโรงเรียนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมในปี สอง พันสิบสอง ที่ Sandy Hook Elementary School ในนิวทาวน์สหรัฐอเมริกาอ่ะมีการกราดยิงเกิดขึ้น แล้วก็ชายหนุ่มที่กราดยิงเนี่ยชื่อว่าอดัมเลนซ่าอายุ ยี่สิบ ปี ถืออาวุธปืนเข้าไปโรงเรียนแล้วก็กราดยิงแล้วก็ฆ่าชีวิตไปถึง ยี่สิบหก คน ยี่สิบ คนในนั้นเป็นนักเรียนและอีก หก คนเนี่ยเป็นครูแล้วก็พนักงานของโรงเรียน ก่อนที่เขาจะยิงตัวเองเสียชีวิตตามมาในโรงเรียนนั้น ก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์กราดยิงเนี่ยก็มีการเข้มงวดเรื่องของกฎหมายการควบคุมการครอบครองอาวุธปืนเกิดขึ้นนะและแน่นอนว่าก็จะมีผู้คนที่หยิบโยงเรื่องของ The Simpsons ที่นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยมาหยิบโยงว่าเฮ้ย The Simpsons เนี่ยเคยนำเสนอเรื่องราวของการเข้มงวดของการพกอาวุธปืนของสามัญชนทั่วไปเอาไว้แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อ่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันแล้วกันอ่ะคล้ายคลึงกันนะตอนต่อมาคือตอนทำนายเรื่องของขวัญสุดวิเศษของ The Beatles ในตอนที่ชื่อว่า Birds with Gladness ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ The Simpsons ได้ฉายออกมาครับ ตัวละครที่ชื่อว่า Ringo Starr น่ะซึ่งมีชีวิตอยู่จริงๆนะ Ringo Starr คือรู้จักกันในฐานะมือกลองของวง The Beatles ในเรื่อง The Simpsons เนี่ยคือ Ringo Starr เนี่ยตอบกลับจดหมายแฟนคลับที่ไม่ได้ตอบกลับมาเป็นเวลานานผมผมไม่ได้ดูตอนนี้นะแต่ว่าประมาณว่า Ringo ได้รับจดหมายจากแฟนคลับมาใช่ไหมเออแล้วก็เหมือนเขาเขียนโอ้จดหมายนี้มันนานมากเลยแฮะไม่เคยตอบกลับเลยฉันไม่เคยได้ได้เห็นจดหมายกองนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนตอบกลับกับจดหมายที่ไม่ได้ส่งมานานมากทีนี้ห้าสิบ ปีต่อมาในปี สองพันสิบสาม สมาชิก The Beatles ตอบกลับจดหมายเก่าๆของแฟนคลับเหมือนกันแต่ว่าคนที่ตอบกลับเนี่ยไม่ใช่ Ringo Starr แต่เป็นเซอร์เจมส์พอลแมคคานีก็คือมือเบสและก็ร้องนำนั่นเองซึ่งสิ่งที่เขาตอบกลับก็คือเป็นภาพวาดที่ถูกส่งมาให้เขาเมื่อเขายังสมัยหนุ่มๆเออห้าสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เจอเอ้าภาพนี้มันมีส่งมาให้เราด้วยเหรอแล้วแล้วก็ตอบกลับแฟนคลับไปซึ่งมันเป็นลิงก์กับ The Simpsons ตอนที่ Ringo Starr ตอบกลับจดหมายแฟนคลับในเรื่อง The Simpsons นั่นเองแล้วก็เป็นวงเดียวกันด้วยนะ The Beatles ด้วยกันแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคนในการตอบกลับแฟนคลับนั่นเองเรื่องราวที่ relate ต่อมาก็คือน่าจะเป็นตอนที่ The Simpsons เนี่ยทำนายเรื่องของการค้นพบสิ่งมีชีวิตในน้ำแข็งตอนที่ชื่อว่า มิสเตอร์ Pole เนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ The Simpsons ได้ฉายออกมาครับคือพี่ชายและน้องสาวบาร์ตและก็ลิซ่าค้นพบสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่ภายใต้ก้อนน้ำแข็งนั้นและเหตุการณ์จริงในปี สองพันสิบสาม เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบเชื้อแบคทีเรียในน้ำแข็งที่มีอายุประมาณกว่า แปด ล้านปีอ่ะแล้วก็เกิดการ relate ขึ้นว่าเฮ้ย The Simpsons ก็เคยค้นพบสิ่งมีชีวิตในน้ำแข็งนี่หว่าใช่ไหมอ่ะตอนต่อมาที่ relate กันมีตอนอะไรกันอันนี้ก็ดังประมาณหนึ่งนะคือตอนที่ทำนายเรื่องของความผิดพลาดในระบบการโหวตทางอิเล็กทรอนิกส์ในการเลือกตั้งของบารักโอบามานะครับชื่อตอนเนี่ยชื่อว่า Tree House of Horror สิบเก้า ในปี สองพันแปด นะครับตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับตัวละครที่ชื่อว่าฮูเมอร์ซิมสันผู้เป็นพ่อพยายามที่จะโหวตให้บารักโอบามาในเรื่องนั้นนะผ่านในเครื่องเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นไปโหวตให้กับคนอื่นแทนแต่ว่าตัวฮูเมอร์เนี่ยโหวตให้กับบารักโอบามานะต่อมาในปี สองพันสิบสอง เป็นปีที่บารักโอบามาเนี่ยได้รับการเลือกตั้งเป็นครั้งที่สองนะหลังจากปีแรกที่ได้รับเลือกในปี สองพันแปด ใช่ไหม สองพันสิบสอง ก็มีการใช้ระบบการโหวตเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์มาเหมือนกัน และทุกคนก็ไม่ต้องเดา คือในปี สองพันสิบสองเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ระบบขัดข้องเหมือนกันในการโหวตการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นกันอ่ะก็เกิดการ relate เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เอาอีกเหตุการณ์นึงแล้วกันก่อนที่เราจะไปเข้าเหตุการณ์ของเรือดำน้ำไททันนะว่ามัน relate กันยังไงนะ คืออันนี้ผมแอบผมแอบแบบมันมันค่อนข้างตรงอยู่นะ คือชุดของ Lady Gaga ครับ ที่แสดงโชว์ในเวที Super Bowl ในตอน The Simpsons ที่ชื่อว่า Lisa Goes Gaga ในปี สองพันสิบสอง ที่ฉายออกมาเนี่ย เนื้อหาในตอนนี้คือมี Lady Gaga ด้วย เออ มี Lady Gaga แต่แสดงคอนเสิร์ตที่เวที Super Bowl ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จัก Super Bowl Super Bowl คือเป็นลีกของการแข่งขันกีฬาอเมริกันฟุตบอล เออ ซึ่งซึ่งโด่งดังมากนะ แล้วก็เหมือน Lady Gaga เนี่ยไปเล่นช่วงพักครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งในตอนในการ์ตูนนะ เอาเอาในการ์ตูนนะในการ์ตูนเนี่ยดูเหมือนว่า Lady Gaga เนี่ยจะออกแบบชุดมาเหมือนเหมือนบินได้เออตามภาพที่ผมขึ้นชุดเหมือนแบบเหมือนจะบินได้อะไรประมาณนั้นเออบินบินไปร้องไปในในการโชว์ของเขาอะนะและต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ผมให้ทุกคนเดาว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือ Lady Gaga ได้ไปเล่นที่เวที Super Bowl จริงๆ และชุดก็บินจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่ชุดแบบบินเหมือนในการ์ตูนนะแต่ว่าคือในความเป็นจริงก็มีสลงสลิงแหละเออเห็นแต่แต่มันก็คือการบินจริงๆอ่ะเหมือนกับใน The Simpsons เลยซึ่งเหตุการณ์ที่ Lady Gaga ได้แสดงโชว์ที่ Super Bowl จริงๆคือในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าในตอน The Simpsons เนี่ยได้ถูกถ่ายทอดไปในปี สองพันสิบสอง แล้วเออนี่ก็ค่อนข้างตรงเหมือนกันนะและเหตุการณ์ต่อมาที่เราจะไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรือดำน้ำไททันผมพูดถึงเหตุการณ์นี้อะไร <laughs> ผมหดหู่ทุกทีเลยมันมีความกลัวในเรื่องของผมกลัวน้ำลึกด้วยมั้งเวลาอ่านข่าวผมมักจะนึกตัวเองแบบถ้าเกิดว่ากูไปอยู่ในเรือดำน้ำไททันแล้วอยู่ลงไปข้างล่างสี่กิโลอ่ะมันต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลยมันต้องอึดอัดแน่ๆเลยผมก็เลยเกิด phobia เกิดขึ้นเอออาจจะมีเรื่องของ phobia เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็หดหู่ทุกครั้งที่แบบอ่านข่าวหรือฟังข่าวนะแต่ก็ตามข่าวอยู่ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมัน relate กับ The Simpsons ยังไงใช่ไหมจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยเหมือนจะ relate ตรงกับซีซั่นที่สิบเจ็ด episode ที่สิบที่ชื่อตอนว่า Homer's Paternity Cruise นะครับเอ่อประมาณว่าอันนี้เนื้อหาในตอนนะประมาณว่ามีฉากพ่อลูกเมสันกับฮูเมอร์เนี่ยลงไปใต้ทะเลเพื่อสำรวจเรืออับปางหรือว่าเรื่องราวของอดีตที่เขากำลังตามหานั่นแหละเออแล้วก็ไปเจอเรืออับปางนะและพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้พ่อลูกลงไปสำรวจเรือแล้วก็เจอเรืออับปางนั่นเองทีนี้มันก็เกิดการเชื่อมโยงหลายๆจุดเกี่ยวกับตอนนี้ของ The Simpsons แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือดำน้ำไททันนั่นคือหนึ่งเลยคือใบหน้าของตัวละครเมสันเนี่ยคล้ายกับ ซี อี โอ Ocean Gate เจ้าของเรือไททันและก็ไม่ได้มีการใช้อุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกับความเป็นจริงด้วยและขาดการติดต่อกับเรือแม่ข้างบนบกอีกด้วยซึ่งคล้ายกันเลยเรือที่สำรวจใต้น้ำเนี่ยในเรื่องเนี่ยหักเป็นสองท่อนคล้ายไททานิกเช่นกันและมีเหตุการณ์ที่ออกซิเจนต่ำเหมือนเหมือนกันจากทั้งหมดทั้งมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรือดำน้ำไททันกับ The Simpsons เนี่ยมัน relate ตรงกันหลายๆจุดมากซึ่งหลายคนก็พูดกันว่า The Simpsons ได้ทำนายอนาคตอีกแล้วนะครับ ทีนี้นี่เป็นเรื่องราวในการนำเสนอว่ามัน relate กันยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูความเห็นมุมมองที่แตกต่างจากคอมเมนต์ผมไปศึกษาอ่านตามคอมเมนต์ต่างประเทศนะว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยแล้วเขาเขามีเหตุผลอะไรที่คิดว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องที่การทำนายอนาคตหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังว่าพวกเขาพูดว่าอะไรบ้างนะผมได้รวบรวมข้อมูลมาให้ละตีตีเป็นสามข้อแล้วกันอ่ะง่ายๆนะอ่ะเล่าเป็นสามข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยเหตุผลที่เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับการทำนายอนาคตหรอกก็คืออาจจะเป็นแค่ความบังเอิญจริงๆในช่วงแรกของ The Simpsons ประมาณว่าในช่วงแรกที่ The Simpsons ปล่อยออกมาเนี่ยมันอาจจะตรงกับเหตุการณ์ความเป็นจริงสักสองตอนสามตอนอ่ะมีคนหยิบโยงอ๋อตอนนี้ก็ตรงตอนนี้ก็ตรงซึ่งมันก็ยังไม่ได้ถูกเป็นที่พูดถึงมากขนาดนั้นแต่พอนานวันเข้าหลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์สำคัญบนโลกก็จะมีคนมองหาตอนของ The Simpsons เนี่ยมา relate กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเช่นกันแบบอ่ะสมมติเกิดเหตุการณ์ปุ๊บแล้วก็มองหาตอน The Simpsons ซึ่งมีเจ็ดร้อยกว่าตอนน่ะตอนไหนมันตรงบ้างวะ The Simpsons เคยทำนายอุ้ยตอนนี้คล้ายอยู่นะก็เลยมาหยิบโยงกันแล้วก็เป็นที่พูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ก็คือถ้าเกิดว่าความเห็นของคนเนี่ยถ้าเกิดว่าสรุปง่ายๆคือพฤติกรรมของมนุษย์ที่จับมาโยงกันเองใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมอ่ะคนที่สองเขาบอกว่าถ้ามองดีๆเนี่ยการทำนายเนี่ยมันตรงแค่หลวมๆเท่านั้นในความหมายคือยกตัวอย่างเคสในเรือดำน้ำไททันเนี่ยเขาก็บอกว่าในเรื่อง The Simpsons เนี่ยพ่อลูกสองคนลงไปเจอเรืออับปางที่หั่นเป็นสองท่อนด้วยตัวเองใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยพ่อลูกเป็นแค่ผู้โดยสารแต่ว่ามีคนขับเรือที่เป็น ซี อี โอ แค่นั้นเองซึ่งมันไม่ได้ตรงกันแบบเป๊ะๆแล้วก็ในเรื่อง The Simpsons เนี่ยไม่มีลูกเรือคนอื่นๆคือลงไปแค่พ่อลูกในความเป็นจริงคือลงไปกันเป็นกลุ่มและข้อที่สามคือใบหน้าตัวละครเมสันเนี่ยคล้ายกับ ซี อี โอ Ocean Gate เนี่ยซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งมากๆคือใน The Simpsons น่ะไม่มีหน้าตาที่แบบเป็นเป็น detail ใช่ไหมแบบผิวหน้าแก่อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ทรงผมแทนแล้วก็สีผมซึ่งจะวาดให้ตัวละครดูมีอายุก็คือเขาบอกว่าก็ต้องใช้สีผมสีขาวอยู่แล้วซึ่งมันไปตรงกับ ซี อี โอ Ocean Gate พอดีอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ด้วยความบังเอิญนั่นเองโดยรวมคือพล็อตเรื่องมันก็ใกล้ๆเคียงกันด้วยเช่นกันอย่างเช่นแบบก็คือลงไปสำรวจใต้ทะเลแล้วก็เกิดขาดการติดต่อใช่ไหมและปัญหาอื่นๆมันก็ตามมาคล้ายๆกันนั่นเอง และอีกข้อหนึ่งคือเขาบอกว่าถ้าสังเกตดีๆตอนของ The Simpsons เนี่ยมันมีเยอะมากๆด้วยความที่จำนวนตอนมันเยอะครับมันเหมือนกับว่าเรื่องราวของ The Simpsons เนี่ยมันถูกหว่านเอาไว้กว้างมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเจ็ดร้อยกว่าตอนเนี่ยมันถูกหว่านเอาไว้กว้างมากเพียงแค่รอวันที่เหตุการณ์บนโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงและบังเอิญตรงกันแล้วก็จะ relate กันเท่านั้นเองในส่วนของเนื้อเรื่องของ The Simpsons เนี่ยก็ไม่ได้แฟนตาซีถึงขนาดที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้เลยเพราะว่า The Simpsons ก็ไม่ใช่หนังที่แบบแฟนตาซีแบบไซไฟแบบตอนที่มันแบบ over over ใช่ไหมมันก็มีเหตุการณ์ที่มันสามารถอย่างแบบระบบการโหวตเลือกตั้งที่มันผิดพลาดอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆซึ่งในเรื่องของ The Simpsons เนี่ยมันยังเขาบอกนะเขาเขาบอกว่ามันยัง based on logic ที่มันตรรกะความเป็นจริงที่มันสามารถยังเกิดขึ้นได้บนโลกอยู่เพียงแค่รอมันเกิดขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็จับมันเชื่อมโยงกันแล้วก็ข้อที่สี่คือ เขาอธิบายไว้ประมาณว่าพวกเราเนี่ยสังคมที่มองว่า The Simpsons เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ทำนายอนาคตเนี่ยมัวแต่จะโฟกัสตอนที่มันคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานับดูดีๆเนี่ยจำนวนตอนที่มันไม่ตรงกันเลยเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆเพียงแต่ว่าเราไม่เคยสนใจมันเท่านั้นเองเราไปมัวแต่สนใจกับสิ่งที่มัน relate กันอะไรประมาณนี้นะเขาอธิบายประมาณนี้ซึ่งผมก็มีความเห็นด้วยนะเพราะว่าไม่มีใครพูดถึงตอนที่แบบไม่ตรงกันเลยอะไรประมาณนี้พอมันเหมือนเป็นจุด point ที่ยังไงเป็นจุด checkpoint ที่แบบเอ้ยมันมันตรงกันมัน relate กันอะไรประมาณนั้นก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันเออทำนายอนาคตนี่หว่าอะไรทำนองนั้นสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารก็น่าจะประมาณนั้นแหละเอาจริงนะบางตอนแม่งก็ตรงจนขนลุกนะเว้ยจริงๆนะตอนผมหาข้อมูลอ่ะมันมันเยอะมากตอนที่มัน relate กับความเป็นจริงอ่ะแต่การหยิบโยงอ่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่แบบยังไงอ่ะอ่ะมือซ้ายผมเป็นเป็น The Simpsons มือขวาเป็นเหตุการณ์จริงมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบสอดรับกันแบบทุกเป๊ะทุกตารางนิ้วเหมือนกันเป๊ะมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่บางตอนอ่ะจุดเชื่อมโยงถ้า list มาเป็นข้อๆอะไรที่เหมือนกันบ้างอ่ะมันมันก็เยอะกันจนแบบเข้าใจไหมอย่างอย่างเรือดำน้ำไททันอ่ะผมก็แบบเฮ้ยมันมันบังเอิญได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคอ่ะเรื่องของพ่อลูกเรื่องของสีผม ซี อี โอนะมันมันก็อาจจะบังเอิญแหละแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมว่าเรือในเรื่อง The Simpsons ที่อับปางมันหั่นสองท่อนเหมือนกับเรือไททานิกแล้วก็เรื่องของออกซิเจนต่ำที่ The Simpsons ก็ได้ได้ให้ไปแล้วเออว่าออกซิเจนต่ำว่าเอ้ยมันก็ต่ำจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองความเป็นจริงคือการที่ตัวละครในเรื่อง The Simpsons จะต้องไปเผชิญโลกใต้น้ำแล้วก็ต้องเกิดปัญหาสักอย่างหนึ่งมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของออกซิเจนต่ำใช่ไหมเรื่องของขึ้นมาไม่ได้ออกซิเจนต่ำอะไรมีปัญหาขาดการติดต่อต้องเป็นปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วแหละยกเว้นแต่อีกปัญหาหนึ่งก็คือลงไปเจอฉลามเจอ monster อะไรเงี้ยไล่กัดอ่านั่นก็อีกปัญหาหนึ่งแต่ว่าในเรื่อง The Simpsons ก็เหมือนมีเรื่องของอุปกรณ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานกันนะก่อนที่จะลงไปผมก็ดูแบบเออบางทีแม่งก็ตรงจน <laughs> จนหน้าขนลุกอยู่เหมือนกันนะมันมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะแต่ว่าอ่ะก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของแบบปัจเจกบุคคลนะว่าจะเชื่อในทิศทางไหนเพราะว่าเอาจริงก็คือไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะมาบอกว่า The Simpsons เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อทำนายอนาคตแบบตรงๆนะแต่ว่ามันก็จะเรียกได้ว่ากลายเป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้ไปแล้วก็ได้บางที่ทำนายอนาคตแต่อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนในการศึกษาข้อมูลพวกนี้ดีๆแล้วกันโอเคประมาณนั้น ซึ่งความเชื่อความเชื่อเรื่องนี้ของเรามันก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตประจำวันของเราหรือว่าให้มีความเดือดร้อนต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราเป็นความเชื่อที่ไม่ไม่จะถึงขั้นงมงายแล้วก็มาเดือดร้อนคนอื่นหรือว่ามันจะมีบางความเชื่อที่เป็นผู้สร้างอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาแล้วให้คนอื่นเชื่อแล้วก็กินเงินอะไรประมาณนั้นอ่ะอันนั้นก็คือมีผลต่อชีวิตประจำวันของใครบางคนที่เขาเดือดร้อนแล้วแต่ในทางเนี้ยถ้าความเชื่อของเรามันไม่ได้แบบเออเราเสพข้อมูลแค่แบบตื่นเต้นในการเสพข้อมูลเหล่านี้เราก็เชื่อได้ไม่มีปัญหาหรอกมันแล้วแต่ผู้คนเลย อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ The Simpsons นะจริงๆมันมีหลายตอนมากที่ที่มัน relate กันแต่ว่าผมหยิบมาตอนที่แบบมันตรงกับเหตุการณ์ที่สำคัญบนโลกแล้วกันเออแล้วก็แบบเป็นเป็นที่พูดถึงผมก็เลยหยิบตัวอย่างมาพูดถึงแต่จริงๆถ้าเกิดว่าทุกคนไปลอง search ข้อมูลไอเดีย มันเยอะมากมันมันเยอะมากจริงเรื่องของการ relate The Simpsons ที่ตรงกับเหตุการณ์จริงบนโลกนะแล้วก็ Creepy Case เอ่อเดี๋ยวน่าจะเป็น ไม่ไม่ใช่ศุกร์เนี้ยครับน่าน่าจะศุกร์หน้าผมจะพยายามรวบรวมข้อมูลในเรือดำน้ำไททันแล้วก็แฟกต์ความเป็นจริงว่าเออคนเราเนี่ยสามารถอยู่ได้ในระดับน้ำลึกเท่าไหร่ถึงต้องมีอะไรประมาณนี้เออผมจะรวบรวมข้อมูลพวกนี้มาให้ทุกคนได้ฟังด้วย ก็เราติดตามคลิปพี่เคสในเรื่องของเรือดำน้ำไททันนะครับแต่ข้อมูลมันเยอะมากเออ fact fact ข้อมูลมันมันแบบโหแค่แค่ผมไป search เจอเรื่องของแบบแรงกดดันน้ำเท่ากับรถสี่สิบคันอ่ะผมผมว่าขนลุกแล้วแบบโหเอาแค่คันเดียวอ่ะคือมึงไม่ต้องสี่สิบคันอ่ะคันเดียวแค่ทับเราบนบนโลกก็ก็ตายห่าแล้วทุกคนเข้าใจไหมแต่พอผมไป search เขาบอกโอ้โหแรงกดดันน้ำเท่ากับรถสี่สิบคันแม่งแบบแค่แบบไม่ไม่อยากจะคิดอะประมาณนั้นโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับติดตามไลฟ์ทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มแล้วก็วันเสาร์หนึ่งทุ่มนะครับแล้วเจอกัน ไปแหละ